เนรมิตค่ำคืนแห่งความงามไว้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้างกับงานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท BONSONG บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงาม โดยคุณเอก-ณกรณ์ กรหิรัญ กรรมการผู้จัดการ บริษัท BONSONG จำกัด พร้อมด้วยคุณเวฐกร กาญจนากร บริษัทอันดับหนึ่งผู้นำเข้ายาและเวชภัณฑ์สำหรับคลินิกความงาม เจ้าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดงานฉลองความสำเร็จพร้อมทัพนักแสดงซุปตาร์ในวงการบันเทิง ตบเท้าเข้าร่วมงานมากมาย นอกจากนั้นยังประกาศรางวัล BONSONG Award 2022 มอบให้กับคลินิกและแพทย์ชื่อดังที่เป็นลูกค้า BONSONG มียอดซื้อขายมากที่สุด ไฮไลท์สำคัญในงานเปิดตัวนักร้องตัวแม่ นัทมีเรียและหญิงณฐา มาในชุดอลังการดาวล้านดวง นั่งแท่นพรีเซนเตอร์ฟิลเลอร์ ฟลอร์ เติมเต็มความสวยเต็มคาราเบล นอกจากนั้น 2 พรีเซนเตอร์ป้ายแดง นัทมีเรียและหญิงรฐายังขอเสิร์ฟความเวอร์วังด้วยมินิคอนเสิร์ตรวมมิตรเพลงดัง สร้างสีสันให้ค่ำคืนนี้เป็นอย่างมาก
งานนี้เป็นงานฉลองครบรอบ 11 ปี บริษัท BONSONG นะครับ BONSONG เนี่ยเป็นบริษัทขายโบท็อกซ์ขายเครื่องมือแพทย์ ขายเครื่องเลเซอร์ เกี่ยวกับอุปกรณ์ความงามทั้งหมด เราเป็นเพื่อนกับหมอทุกคลินิกเพื่อ support หมอนะครับ ก็มอบสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าคนไข้ให้ได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็ใช้ที่คุ้มค่าที่สุดและใช้ของมาตรฐานนะครับ
ก็ดีใจมากค่ะ จริงๆเคยร่วมงานกับพี่เอกมาแล้ว
ครับ
แล้วก็พี่เอกก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการความงามกว่า 20 ปีก็เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าปลอดภัยแน่นอนสำหรับสิ่งที่พี่เอกนำมาให้คนไทยทุกคนได้ลองใช้กันดูนะคะ
ครับ ตอนนั้นเราร่วมงานกับทางน้องหญิงเนี่ยร่วมงานก็ปังเป๊ะกันตลอดนะ <laughs> ในตอนนั้นเป็นคลินิกความงามนะครับแต่ตอนนี้เราเป็นบริษัทยาครับที่
ค่ะ
support ของหมอทั้งหมดนะครับ ก็เราอยากให้ผู้บริโภคได้ใช้ของที่ดีครับ
ค่ะ
ก็วันนี้รู้สึกยิ่งใหญ่มากๆนะคะแล้วอยากจะบอกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องเอกถึงว่าจะเป็นครั้งแรกก็ตามแต่ว่าก็เหมือนเป็นครอบครัวนะคะเพราะว่า
<laughs> ครับ ครับ
น้องเขาให้การดูแลที่ดีมากๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยอย่างBONSONGก็
<laughs> ขอบคุณครับ
11 ปีแล้วนะคะก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในวงการความงามแล้วก็
ครับ
เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะให้กับทุกๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยนัทเองก็มั่นใจนะคะในBONSONGก็เลยอยากจะแบบร่วมงานด้วยนะคะก็ขอบคุณที่ให้เกียรติค่ะ
ก็ยังบอกกับน้องหญิงกับทางพี่นัทว่าเราคงร่วมงานแบบนี้ทุกปีเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยผมพิจารณาแล้วว่าน่าจะเป็นการการันตีความสวยอมตะถ้าเทียบกับพี่นัทเนี่ยทุกคนไม่อยากเรียกพี่นัทเลยจริงๆก็ดูหน้าอ่อนกับผมเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ
<laughs> ถ้าเทียบแล้วเนี่ยน่าจะพี่นัท26นะผม25อยู่ตอนนี้
<laughs> ใช่ใช่ใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า
เราหยุดไว้ที่นี่
ใช่ก็เลยบอกว่าอยากให้ร่วมงานแบบนี้ทุกปีในฐานะเป็น brand ambassador แบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดจะใช้ ยาเรื่องความงามให้มีคุณภาพก็คิดถึง BONSONG ตอนนี้เรามี product ใหม่ก็คือฟิลเลอร์ฟิลเลอร์คือยี่ห้อฟอเล่นะครับฟิลเลอร์ฟอเล่เห็นหน้าทั้งสองท่านก็จะเห็นความสวยนะครับเราจะไม่มีคำว่าแก่นะครับฟิลเลอร์นึกถึงฟอเล่นะครับ
ใช่ มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของ Filler f o r e นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ f o r e for ใจ ฝากไว้ฟิลเลอร์สัญชาติเกาหลีที่ลองแล้วก็เนียนฉ่ำวาวนะคะ ใครอยากเปล่งปานเหมือนดอกไม้บานก็เลือกใช้ Filler Fore ได้ค่ะเอาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์อินฟลูเอนเซอร์อยู่ค่ะ ใช่ นี่ไงเห็นไหมดอกแดงมาเลย ก็คือว่าอย่างฟิลเลอร์อย่างเงี้ยมันก็จะมีสัญชาติสวีเดนสัญชาติยุโรปสัญชาติอเมริกาอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีฟิลเลอร์สัญชาติเกาหลี ซึ่งจริงๆเราอ่ะเป็นคนที่ไม่จับฟิลเลอร์เกาหลีเลยนะ ทุกคนจะรู้เลยว่าหมอเคสไม่จับฟิลเลอร์เกาหลี แต่ว่าพอเรามาลองอันเนี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเนื้อมันเนียน มันดีมันเลิศเป็นฟิลเลอร์เกาหลีตัวแรกเลยที่เราจับที่เรา recommend ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบว่า เอ้ย มันผิวมัน glow อ่ะ ผิวเกาหลีมัน glow ฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันปั้นง่าย แล้วมันแบบมันเนียน มันเนื้อมันได้ เราก็เลยอ่ะ ทางคุณเอกติดต่อไปเราก็เลยโอเครับ
ก็ชื่อแพทย์หญิงวิสุทธิยาบุญสมนะคะ หรือว่าหมอกิฟต์จากมิชิโกะคลินิกค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อศิริลดาเรืองวัฒนวณิชค่ะ ก็มาจากมิชิโกะคลินิกเหมือนกันค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีกับบริษัท BONSONG ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาครบรอบถึง 11 ปีนะคะ ก็คือเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากที่อยู่เคียงคู่วงการความงามมาอย่างยาวนานค่ะ
ใช่ แล้วก็ต้องขอบคุณบริษัท BONSONG ด้วยที่นำเข้าผลิตภัณฑ์ดีๆ มาให้กับทางคลินิกแล้วก็คนไข้หลายๆคนได้ใช้นะคะ ก็คลินิกเนี่ยก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัว Botox Hugel Toxin นะคะของทางบริษัท BONSONG แล้วก็อนาคตเนี่ยก็ทราบว่าบริษัทกำลังนำเข้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่ชื่อฟิลเลอร์ยี่ห้อ Fore จากทางเกาหลี ก็ดีใจมากๆค่ะที่แบบมีผลิตภัณฑ์ดีๆเข้ามาให้คนไข้เนี่ยได้เลือกใช้แล้วก็ในราคาที่ย่อมเยากว่าเดิม
ก็วันนี้ก็เป็นรางวัลนะคะที่คลินิกมียอดใช้ตัวโบท็อกนะคะตัว botulinum toxin ก็คือตัว Hugel toxin นะคะติดอันดับของประเทศค่ะก็บริษัทนะคะมีความน่าเชื่อถือแล้วก็น้องๆเซลล์ดูแลดีมากนะคะรวมถึงผู้บริหารนะคะก็คือมีวิสัยทัศน์ที่ดีมีความน่ารักให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะก็เลยมั่นใจที่จะใช้แบรนด์ของบริษัท BONSONG ค่ะของคลินิกเรานะคะจริงๆแล้วก็คือเทคนิคของการฉีดต่างๆอะค่ะก็เป็นเทคนิคที่เฉพาะแต่ละบุคคลนะคะก็คือเป็นการดีไซน์รูปหน้าก็คือหมอเป็นคนดีไซน์อย่างละเอียดนะคะแล้วก็มีความดีไซน์ให้เป็นตัวของเราเองมีความสวยในแบบของตัวเองที่ไม่ได้สวยแบบคนอื่นมีความเป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
ใช่ค่ะก็การฉีดโบท็อกซ์บางทีหลายๆที่หลายๆคนอาจจะคิดว่าฉีดที่ไหนก็เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าตัว toxin น่ะค่ะเป็นยาตัวหนึ่งแต่สิ่งที่ add เพิ่มเข้าไปจากนั้นก็คือเป็นประสบการณ์ของคุณหมอในการที่จะดีไซน์รูปหน้าฉีดยังไงให้ออกมาสวยในแบบของตัวเองและยังดูธรรมชาติอยู่ค่ะเน้นความเป็นธรรมชาติแล้วก็ดีไซน์เฉพาะบุคคล
feedback คนไข้ชอบมากนะคะในเรื่องของการฉีดปรับรูปหน้าต่างๆ โดยเฉพาะที่คลินิกก็คือจะเน้นการใช้ lifting ด้วยการใช้ botulinum toxin ในการยกหน้าให้กระชับเข้ารูป อันนี้จะเป็นตัวฮอตฮิตมากๆเลย ที่เวลาดีไซน์เนี่ยก็คือจะดีไซน์เป็นเฉพาะคนเลยมีการวาดหน้าก่อนฉีดทุกครั้งเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของใบหน้าที่ไม่กระชับใบหน้าที่ไม่ได้รูปนะคะโดยที่มากัน
แล้วก็ริ้วรอยต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
จริงๆก็ Hugel Toxin เนี่ยดีมากในแง่ของการนำมาช่วยลดริ้วรอย ลดขนาดกล้ามเนื้อกราม หรือว่านำมา lifting เก็บกรอบหน้าให้คมชัด ใครอยากใช้บริการก็สามารถติดต่อมาที่LINE แอดของทางคลินิกได้เลยนะคะ @michiko.clinic นะคะ
ฝากถึงฟอเร่นะคะก็คืออย่างส่วนตัวนะคะหมอก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ฟอเร่ไปแล้วนะคะทดลองกับ คนไข้แล้วก็คนใกล้ตัวหลายๆเคสนะคะรวมถึงมีดาราพรีเซนเตอร์ก็ได้มาฉีดกับหมอไปด้วยแล้วด้วยค่ะก็
ใช่
คนดังมาฉีดไปแล้วก็คือผลตอบรับดีมากนะคะสามารถใช้ปรับรูปหน้าใช้ยกโครงสร้างของกระดูกขากรรไกรกรามกระดูกขากรรไกรคางได้เป็นอย่างดีมากๆฉีดใต้ตาก็คือสามารถลดความหมองคล้ำบริเวณใต้ตาได้ดีมากเทียบเท่าได้กับแบรนด์ของยุโรปเลยค่ะก็คือ
ใช่ ใช่ หลายคนอาจจะคิดว่าตัวฟิลเลอร์ฉีดแล้วหน้าอาจจะบวม น่าจะต้องใหญ่ขึ้น แต่จริงๆเทคนิคของทางคลินิกอะค่ะ เราเน้นการฉีดฟิลเลอร์ยกกระชับ ทำยังไงก็ได้ให้หน้าดูเข้ารูป ดูสวยขึ้น ดูเรียวขึ้น ก็จะเป็นการตอบโจทย์คนไข้ที่เป็นเทรนด์ในปัจจุบันมากกว่าการแค่เติมเต็มอย่างเดียวค่ะ อย่างหน้านี้ก็คือฉีดฟิลเลอร์ฟอเร่มาแล้วเหมือนกัน เป็นคนแรกๆที่ได้ทดลองตัวฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้นะคะ ใช่
ใช่ค่ะนี่สวยงามแบบนี้นะคะ
แล้วคุณหมอฉีดให้แล้วเรียบร้อย
สวัสดีค่ะ ดรสุนันท์ตระกูลโชคเสถียรค่ะ สโรชาคลินิกค่ะ ก็วันนี้มารับรางวัลนะคะ ก็มาแสดงความยินดีกับ BONSONG ซึ่งจริงๆแล้วสโรชาคลินิกก็ใช้อยู่นะคะ วันนี้รับเดี๋ยวบนเวทีเจอกันค่ะ ยอดสูงสุดนะคะ1 ใน 3ของประเทศไทยนะคะ คือจริงๆแล้ว การใช้โบท็อกของแท้เนี่ย เดี๋ยวจะฝากทุกคนไว้เลยนะ ถ้าของไม่แท้ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าของแท้มันมีให้ใช้แล้วราคาไม่แรง มีคุณภาพผ่านอย.เราก็ควรจะใช้ใช่ไหมคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะใช้อะไรเราเช็คเราตรวจสอบได้สำหรับสโรชาคลินิกเองเนี่ย เช็คที่ BONSONG เลยค่ะ ยอดเยอะที่สุดแล้วมีทั้งโบท็อกทั้งฟิลเลอร์ วันนี้รู้สึกว่า 11 ปี BONSONG เนี่ยเขาเปิดตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวฟอเล่ค่ะ ฟิลเลอร์ฟอเล่ตัวนี้ดีมาก เขาทำวิจัยแล้วมาให้ที่สโรชาคลินิก ทดลองการทำวิจัย เป็นตัวที่ดี ใช้มาหลายตัวแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเหมือน feeling การฉีด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ภาพที่ออกไปนะคะ ก็คือสวยแล้วก็ดูดี ที่สำคัญก็มีอย.ทุกหยดด้วยนะคะ ใครที่สนใจกับ ต้องติดต่อที่ BONSONG เองนะคะ ไม่ต้องมาติดต่อที่สโรชาคลินิก แต่ถ้าเกิดใครอยากให้สโรชาคลินิก เรายินดีรับใช้ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคน ช่องทางเหรอคะ ก็ที่สโรชาคลินิกมี2ที่นะคะ จังหวัดชัยนาทกับปทุมธานีค่ะ ถ้าใครสนใจทักได้เลยนะคะ เข้าไปที่ #อย.ทุกหยด #สโรชาคลินิก #Transformer Face ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงรูปหน้าโดยการใช้ฟิลเลอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนไปอาจารย์จะฝากไว้เลยนะคะ คนฉลาดใช้ต้องเลือกใช้ของที่มีอย.นะคะ ถ้าของไม่มีอย.หน้าคุณเป็นอะไรหน้าคุณนะคะ ทุกคนเจอหน้าคุณแล้วคุณเป็นอะไร คุณไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องกับใครได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงณัฐฐา พนิตารพีพงศ์พัฒนานะคะ มาจาก ECE Clinic วันนี้มาแสดงความยินดีกับบริษัทBONSONGครบรอบ 11 ปีค่ะ ก็ขอแสดงความยินดี แล้วก็ขอชื่นชมสำหรับบริษัทBONSONGนะคะ ที่ว่านำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเข้ามาให้แพทย์ แล้วก็ทุกๆคนได้ใช้อย่างมีคุณภาพค่ะ คือทุกแบรนด์ที่BONSONGนำเข้ามาจะผ่านอย.ทุกแบรนด์นะคะ แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เราได้ติดตามนะคะ แล้วก็ได้เอามาใช้กับคนไข้ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ใหม่เสมอเลยค่ะ ปกติใช้ตัวโบท็อกซ์ค่ะ ตัวโบท็อกซ์ตัวใหม่และปัจจุบันตอนนี้มีตัวฟิลเลอร์เข้ามานะคะ ก็อยู่ในขั้นตอนที่สั่งซื้ออยู่ค่ะ ประสิทธิภาพของโบท็อกซ์ในเรื่องของการปรับรูปหน้าเนี่ย มันช่วยในเรื่องของการปรับรูปหน้าแล้วก็เห็นผลไวนะคะ แล้วก็ ประสิทธิภาพดีคุ้มกับราคาค่ะ เห็นผลไวค่ะ คนไข้ก็ไม่ต้องรอนานในการที่จะทำให้เห็นผลค่ะ ส่งผลมากค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นเมื่อเรา เมื่อสินค้าเป็นสินค้าที่ดีนะ เป็น Product ที่ดี ผลตอบกลับมาดี คนไข้ก็ให้ความเชื่อมั่นแล้วก็กลับมาใช้ซ้ำค่ะ อ๋อ ตอนนี้ลูกค้ากดดันมากค่ะ เครียดกันมากในการที่แบบว่าตอนนี้เริ่มมีการเปิดหน้ากาก ให้เราได้เปิดหน้ากากกันแล้ว ทุกคนก็พร้อมที่จะมาทำหน้าเพื่อจะเปิดโชว์หน้าสวยๆกันค่ะ หลังจากที่ถูกปิดมาตั้งหลายปี คลินิกของเราเด่นเรื่องของการปรับแต่งรูปหน้าค่ะ ที่ใช้เรื่องของการทำศัลยกรรมแล้วก็ไม่ทำศัลยกรรม ในเรื่องของการในบางส่วนเนี่ยเราทำศัลยกรรมได้ใช่ไหมคะ ในบางส่วนเราทำศัลยกรรมได้ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผ่าตัดนะ แต่บางจุดที่เกี่ยวกับเรื่องของงานผิวเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้ตัวโบท็อกซ์ฟิลเลอร์หรือตัวร้อยไหมในการที่จะช่วยปรับช่วยอะค่ะ จุดเด่นตรงที่คลินิกเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องของใบหน้าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมหรือไม่ศัลยกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดแข็งของเราก็คือเป็นเรื่องของที่ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับหน้าในทั้งสองส่วนทั้งศัลยกรรมและก็ทั้งฉีดนะคะ จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่บริษัทBONSONGได้เสิร์ฟเรามาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั่นแหละค่ะ ที่ช่วยทำให้คนไข้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น แล้วก็เห็นผลชัดเจนค่ะใช่ค่ะก็อย่างที่บอกนะให้คลินิกเราเปิดมามากกว่า 15 ปีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประสบการณ์ของแพทย์มีประสบการณ์สูงนะคะ แล้วก็ Product ที่เราใช้ Product ที่มีคุณภาพนะคะ และที่สำคัญด้วยทั้งประสบการณ์แล้วก็ Product ที่มีคุณภาพนะคะ ประกอบการรักษาที่เรา มองแล้วว่าเราทำทุกอย่างให้เหมาะกับคนไข้ไม่โอเวอร์เกินความจริงค่ะ มันก็ทำให้คนไข้บอกต่อแล้วก็มาใช้ซ้ำค่ะ แผนขยับขยายค่ะ แผนขยับขยายอาจจะเปิดสาขาเพิ่มค่ะในปีหน้าค่ะ ตอนนี้มี1สาขาค่ะ แต่แผนขยับขยายเพิ่มเติมอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินค่ะค่ะ ECE คลินิกอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินนะคะ หมอโอค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงธรารัตน์ปทุมพงศ์นะคะ หรือว่าหมอฝนนะคะ อยู่ที่ทารารินคลินิกนะคะ 4 สาขา ก็ขอแสดงความยินดีกับบริษัทBONSONGด้วยนะคะ หมอก็เป็นลูกค้าของบริษัทมา เป็นระยะเวลาเนิ่นนานแล้วใช้ผลิตภัณฑ์มาเกือบประมาณจะเกือบจะ10 ปีแล้วเนาะก็ประทับใจในตัวของ Hugel Toxin ซึ่งเป็นโบสัญชาติเกาหลีนะคะ เป็น product ที่ออกฤทธิ์ตรงจุดแม่นยำแล้วก็เห็นผลชัดเจนนะคะ ส่วนอีก product หนึ่งที่หมอเลือกใช้มาเป็นระยะเวลานานก็คือได้แก่ตัว Meso Fusion จากประเทศสเปนเนาะจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ก็คือว่าเห็นผลชัดเจน เห็นผลดีได้รับเสียงตอบรับจากคนไข้ เป็นอย่างดีค่ะหนึ่งก็คือในเรื่องของผลลัพธ์นะคะที่เห็นผลชัดเจน การบริการที่ดีค่ะหนึ่งก็คือในเรื่องของความมั่นใจในเรื่องของความเชื่อมั่นของผลลัพธ์นะคะ
ก้าวไปข้างหน้าด้วย อืมในการ
กระแสตอบรับก็คือดีอะค่ะ จึงมีการ turnover rate มีการกลับมาใช้บริการซ้ำ
อืม
เรื่อยๆ แล้วก็มีการบอกต่อปากต่อปากค่ะหนึ่งก็คือในเรื่องของฝีมือของแพทย์ด้วยสองก็คือใช้ตัวยาผลิตภัณฑ์ที่มีอย.นะคะ
อืม ของเราเองด้วย อืม
ได้รับการยอมรับจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศผ่านอย.อเมริกาอย.ยุโรปอย.ไทยเนาะแล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยอะค่ะ หมอของเราก็คือมีการอัปเดตเทคนิคหรือว่าเข้าร่วมอบรมประชุมเรื่อยๆนะคะอัปเดตเทคนิคเรื่อยๆค่ะก็มีการพัฒนาฝีมือตัวเองอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้มี4สาขาขอนแก่น มหาสารคามร้อยเอ็ดแล้วก็สุรินทร์นะคะแผนในปีหน้าก็คือแผนที่จะไม่ได้ขยายสาขาอะไรเพิ่มมาก แต่ว่าเราจะปรับปรุงพัฒนาในสาขาหลักก็คือสาขาขอนแก่นนะคะให้เป็นพรีเมียมมากขึ้นแล้วก็ขยายพื้นที่ การบริการเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ขยาย line product ค่ะเราก็เปิดมานานแล้วก็เป็นปีที่15แล้วค่ะ
เออ อืม
สาขาต่างจังหวัดก็ค่อนข้างจะโชคดีตรงที่ว่าคู่แข่งอาจจะน้อยกว่าในกรุงเทพนะคะ แต่ว่าก็ มีลูกค้าที่มีกำลังซื้อแล้วก็มีลูกค้าที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยนะคะ เยอะค่ะ
ด้วย
อ๋อใครอยู่ภาคอีสานก็เดินทางง่ายมากเลย มีเครื่องบินหลายสายการบินเลยนะคะ ก็เรียนเชิญคนไข้หรือว่าผู้รับบริการทุกท่านมาสามารถมาใช้บริการความสวยความงามได้ที่ทารารินคลินิกนะคะ
ความรู้สึกวันนี้ครับมารับรางวัลครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่ได้รับรางวัลนะคะ รางวัลของเราก็จะเป็น Top Most นะคะในการยอดใช้เนี่ย Botox นะคะยี่ห้อ Hugel นะคะติดลำดับต้นๆของประเทศเลยนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีทีเดียวเลยที่อยู่กับคู่กับเรามานานถึง 11 ปีนะคะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะจริงๆแล้วนะคะก็ตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเนาะก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจกันมากเมื่อประมาณ จะว่าไปก็2ปีเนาะที่มันมีการแบบชะงักกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเสริมความงามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นข้อดีมากนะคะพอหลังจากที่เปิดโควิดขึ้นมาปุ๊บทุกคนเนี่ยกลับหันมาดูแลตัวเองกันเยอะมากๆดังนั้นเนี่ยการตอบรับไม่ว่าจะเป็นที่คลินิกนะคะก็จะมีโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์การปรับรูปหน้าเนี่ยทุกคนนะคะคือเยอะมากนะคะหลังจากที่ได้รับการผ่อนผันแล้วก็เปิดกันมานะคะเลยทำให้แบบตอนนี้ก็คือ happy แล้วนะคะตอนก่อนที่เราจะ ประสบความสำเร็จเนาะก็จะมีอุปสรรคกันบ้างนะคะเชื่อว่าทุกคนนะคะก็โอเคกันหมดเนาะตอนนี้ happy ใช่ค่ะเนื่องจากว่าที่คลินิกของเรานะคะก็จะเป็นเด่นทางเรื่องการปรับรูปหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นการปรับรูปหน้าด้วยโบท็อกซ์หรือว่าฟิลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมนะคะที่ตรีสุรางค์คลินิกมีหมดทุกอย่างที่สำคัญนะคะคลินิกของเราเนี่ยหมอดูแลเองค่ะอันนี้คือจุดเด่นนะคะแล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีต่างชาตินะคะเรียกว่าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย booking กันเข้ามาตอนนี้คิวยาวกันมากเลยทำให้แบบ หมอคิดว่าการที่เรา ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นสวยมากขึ้นนะคะบอกต่อกันมากขึ้นเนี่ยทำให้แบบทุกคนเนี่ยกลับมาใช้บริการกันเยอะกว่าเดิมประมาณนั้นค่ะในส่วนตัวคิดว่าน่าจะมีการขยายเพิ่มค่ะเนื่องด้วยตอนนี้ค่ะด้วยการที่แบบการรองรับของลูกค้าของเราอะค่ะ ที่เรียกได้ว่าแน่นมากจนคิดว่าน่าจะต้องมีการขยายให้ใหญ่ขึ้นนะคะแต่ว่าในแนวทางนี้ก็น่าจะเป็นในช่วงของปีหน้านะคะเราก็จะมีการปรับเพิ่มเพื่อที่จะให้เพียงพอต่อการใช้บริการของลูกค้ามากขึ้นนั่นเองก็คือ1ที่ของเรานะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะอันดับแรกก่อนเลยนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานนะคะดังนั้นเนี่ยการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีและมีมาตรฐานเป็นสากลอันนี้คืออันดับที่1อันดับที่2นะคะฝีมือค่ะหมอที่เรานะคะไม่ว่าจะเป็นหมอเองหรือว่าหมอที่อยู่ที่คลินิกทุกท่านนะคะได้รับการ training ทุกคนไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศนะคะทุกคนตอนนี้ก็ยังบินไป training ที่เมืองนอกอยู่1คนนะคะที่ประเทศเกาหลีค่ะสุดท้ายใครอยากใช้บริการนะคะก็แนะนำนะคะเข้าไปที่ Facebook ตรีสุรางค์คลินิกหรือไม่ก็ทัก LINE แอดมาได้เลยนะคะของเราเนี่ยก็คือจะเป็นการนัดคิวผ่านทางช่องทาง LINE แอดเท่านั้นเราไม่รับเคส walk in นะคะเนื่องด้วยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้รับการบริการอย่างทั่วถึงนะคะดังนั้นเราจะมีเวลาเคส by เคสได้เยอะขึ้นนะคะใครสนใจสามารถปรึกษาได้ก่อนแล้วก็อย่าลืมนัดคิวกันเข้ามานะคะอย่าลืมทักไปที่ LINE แอดตรีสุรางค์คลินิกค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อหมอโดนะครับ มาจากยองโดคลินิกนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับก็ได้เข้ามาร่วมงานของบริษัท BONSONG นะครับ เพื่อรับโล่รางวัลนะครับผมเพราะว่าผมเป็น คลินิกที่ใช้โบท็อกติด top 10 ประเทศนะครับโบท็อกยี่ห้อฮูเจลนั่นเองนะครับผมก็ สาเหตุที่เราใช้โบท็อกตัวนี้เนี่ยเพราะว่า พิสูจน์มาแล้วว่าคุณภาพดีนะครับ แล้วก็มีการ paper รับรองวิจัยจากอาจารย์โรงเรียนแพทย์ต่างๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้มาทั้งหมด 3 ปีแล้ว แล้วก็ยังไม่เปลี่ยนเจ้านะครับ เพราะว่าเราไปใช้กับคนไข้แล้วรู้สึกว่าคนไข้ happy นะครับ เห็นผลไวแล้วก็ได้ฤทธิ์อยู่นานนะครับผมที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเอาสินค้าอะไรบางอย่างเนี่ยไปใช้กับคนไข้จริงนะครับ โดยปริมาณเยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะต้องมั่นใจจริง ๆ โดยที่เราก็ทดลองใช้กับตัวเองนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ดีเราก็ไม่ใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้เยอะมากๆขนาดนี้เนี่ยแปลว่าเราเนี่ยมั่นใจแล้วนะครับ ก็หวังว่า อันนี้ไม่ได้พูดอวยหรืออะไรนะ ก็อยากให้บริษัทเนี่ย ยังรักษาความดีนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ รวมถึงวิจัยใหม่ๆนะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจต่อไป เพราะว่าเราในฐานะหมอเนาะก็คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในวันนี้เห็นบอกว่าจะมี product ที่เป็นนวัตกรรมตัวใหม่เข้ามานะครับ ก็คือฟิลเลอร์ยี่ห้อฟิโอเล่นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดดีเราก็ใช้เหมือนเดิมนะครับ
ทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน
ใช่แล้วเพราะว่า ผมคิดว่าคนไข้ที่เข้ามาในคลินิกไม่ว่าจะคลินิกไหนก็ตามเนาะเขามีความเชื่อมั่นในตัวของหมอ หรือตัวคลินิกอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไม่มีความรู้เท่าเราอยู่แล้วนะครับ แต่เราเองนั่นแหละที่เราจะต้องแบบศึกษาให้รู้จริงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้คนไข้จริง ๆ นะครับ นั่นคือปณิธานของเรากันนะครับ ก็ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเป็นในตัวองค์กรผมแล้วกันเนาะ ผมคิดว่าเราถ่ายทอดมาจากตัวนิสัยของผมเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นหมอซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกด้วย เราไม่ได้มองถึงแค่ผลกำไรอย่างเดียวเนาะ ผมมองว่าต่อให้เป็นหมอความงามก็ยังต้องมีความเป็นหมออยู่ นั่นก็คือเราจะต้องมองแล้วว่ามันปลอดภัย มันเห็นผลจริง คนไข้ที่เข้ามาทำอ่ะเขาพร้อมจ่ายเงินเราอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดว่ามันดี ถ้าเกิดว่าเรายังมีความแบบเฮ้ยคนไข้คุณจำเป็นต้องทำนะ คุณก็ค่อยทำถ้าคุณไม่จำเป็นต้องทำคุณก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าเกิดคุณทำไปแล้ว ผมบอกเลยว่า คุณจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดในงบของคุณที่คุณเตรียมพร้อมมาเท่านี้นะครับผมแต่ของคนไข้ใช่ไหมหมายถึงว่าโบท็อกนะครับ ก็ feedback ก็คือเห็นผลเร็วนะครับ ตัวนี้จุดเด่นก็คือ 3 วันก็จะตึงเลยนะครับผม โดยปกติสมัยก่อนเนี่ยโบท็อกมันจะใช้เวลาประมาณ 10 วันถึง 14 วัน แต่ว่าตัวเนี้ย3-7 วันแรกก็คือตึงเลยนะครับ แล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดเก็บอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ มันก็มี paper วิจัยอย่างปีที่แล้วเรามางานก็มี paper วิจัยจากอาจารย์โรงเรียนแพทย์เนาะว่ามันสามารถ ให้คุณสมบัติใกล้เคียงกับโบท็อกประเทศอเมริกานะครับ แต่ว่าก็ ในราคาที่ drop ลงมามากกว่า เข้าถึงคนได้มากกว่า
อืม
ประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยที่เรามางานเนี่ย มันบอกได้อย่างหนึ่งว่าเราใช้ของแท้ ครับใช้ของแท้แน่นอน
อืม อืม
ผ่านอย.นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมี product มากมายเลยในตลาดที่
อืม
ราคาถูกกว่า แต่อาจจะไม่ผ่านอย.เนาะการไม่ผ่านอย.เนี่ยมีความเสี่ยงที่ว่ามันอาจจะ
อืม
ไม่มีคนรับผิดชอบเรา ในกรณีที่แบบมันเป็นของปลอมหรือว่า contaminate หรือว่ามีสิ่งแปลกปลอมอะไรพวกเนี้ยครับ ก็คิดว่าถ้าเกิดเราพร้อมจะส่งมอบคุณภาพที่ดีเราค่อยขยาย ถ้าเรายังหลังบ้านไม่พร้อมเราไม่ทำแต่ว่า ในแง่ของความเชื่อมั่นเนี่ยต้องขอขอบคุณคนไข้ทุกคนที่รับบริการกับเราเนาะอาจจะไม่ใช่เฉพาะโบท็อกนี้ด้วยซ้ำนะครับ หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ให้คำมั่นสัญญาได้อย่างหนึ่งแล้วกันว่า ถ้าเกิดว่าหลังบ้านเราไม่พร้อม หลังทำไปแล้วเรา ยังไม่สามารถดูแลคนไข้หลังทำได้ดี เราจะไม่ขยาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขยาย ก็คือบอกได้เลยว่าเราพร้อมแล้ว
อืม
ปกติเนี่ยคือตัวผมเองอ่ะก็จะ
ใครอยากใช้บริการบ้าง
เรียกว่ามีเป็นที่รู้จักระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นที่รู้จักในแง่ของหมอศัลยกรรมผ่าตัดศัลยกรรมนะครับผมก็จะมีช่อง TikTok นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่อยองโดเวลเนสคลินิกนะครับ YD Wellness Clinic นะครับหมอโดนะครับผมแต่ว่าก็อยากให้รู้ว่าในตัวคลินิกเราไม่ได้มีแค่ศัลยกรรมนะครับ ก็จะมี ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการปรับรูปหน้าฟิลเลอร์โบท็อกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังรักษาคุณภาพเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับยองโดคลินิกครับผม
ค่ะแพทย์หญิงนพวรรณจันทร์สุขศรีนะคะ จากเบลล่าแคร์คลินิกนครศรีธรรมราชค่ะ
มาไกลเหมือนกัน
มาไกล
บอนซองวันนี้ครับ
ค่ะ ก็ยินดีกับ BONSONG นะคะ เพราะว่าหมอเองก็ใช้ฮูเจลมาตั้งแต่สมัยที่ BONSONG มีแบบผลิตภัณฑ์ฮูเจลแรก ๆ เลย แล้วก็ใช้มาตลอด แล้วก็คนไข้ก็บอกเลยว่าปังประทับใจกับฟิลโบท็อกที่เราใช้อะค่ะ แบรนด์นี้ใช่ไหมก็พยายามตอนแรกคือเราใช้เฉพาะแบรนด์ของยุโรปหรืออเมริกาอยู่ แล้วก็พอมีเกาหลีมาเหมือนมาจีบๆที่คลินิกอะค่ะ เราก็ต้องการโบท็อกแบบเกาหลีแบบพรีเมียมอยู่แล้ว ก็รู้เลยว่าโดยประวัติของคุณกรณ์เองอะไรด้วยนะคะ แล้วก็BONSONGเองเราก็ ให้ความ เชื่อถือน่าเชื่อถือแล้วก็ตัวโบท็อกที่เราลองใช้เองแล้วฉีดกับหน้าหมอเองด้วยหมอก็เลยแบบ
กับเราเหมือนกัน
กับเราเริ่มกับหน้าหมอเองเพราะว่าทุกตัวหมอจะลองกับหน้าหมอเองแล้วรู้สึกว่ามันละมุนมันธรรมชาติ แล้วก็ประทับใจอะค่ะ อยากให้คนไข้ได้ลองใช้ด้วย กับหน้าพี่หมอใช่ไหมไม่เลย เพราะว่าเราใช้มาเกือบทุกยี่ห้อแล้ว แล้วก็พอเราลองโบท็อกตัวนี้ค่ะ ลองโบท็อกตัวนี้เราก็เหมือนกับ 1 เดือน ก็คือเห็นผลความละมุนผลลัพธ์ของโบท็อกมันก็ออกเลย คนไข้ก็ตอบรับดี เพราะว่าเหมือน พอเขาฉีดไปแล้วเนี่ยยิ่งคนใต้สาวใต้หน้าเขาจะคมอยู่แล้ว ถ้าฉีดไม่ดี ฉีดไม่ดีเนี่ยคิ้วยก คิ้วกระดกหน้าแข็ง แต่ตัวเนี้ยฮูเจลเนี่ยไม่แข็งละมุน คือคนไข้ชอบอะ feedback ดี ยอดขายเราก็ดี คนไข้ก็บอกต่อ ส่วนมากของพี่หมอไม่ได้ยิง ad ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว คนไข้ก็จะเป็นปากต่อปากอะค่ะ จุดเด่นคือถ้าสมมุติว่าเรื่องจุดเด่นจริงๆบอกว่าเป็นเรื่องของ skill เหมือนที่คุณกรณ์พูดตะกี้ชอบมาก ที่แกพูดบนเวที คือเราไม่ได้ dump ราคา เราไม่ได้ขายแค่ผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่เราขาย skill ที่ดี หมอว่า skill ที่หมอฉีดมาตลอด หมอเปิดคลินิกมา 17 ปี เราให้ความมั่นใจกับคนไข้ได้ว่าเราอยู่กับผลิตภัณฑ์พวกนี้มันนาน แล้วเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี เรารู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนได้คุณภาพ คนไข้ก็จะให้เขาเรียกศรัทธา มีศรัทธา มีความเชื่อมั่นในคลินิกเรา เขาก็จะ เหมือนปากต่อปากอะค่ะ เพราะเขามั่นใจว่าคือเหมือนที่บอกเราฉีดมานาน แล้วเราต้องเลือกของดีของคุณภาพให้เขาอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ฮูเจลเขาก็จะมั่นใจว่าฮูเจลดี นั่นคือความมั่นใจของเขา สำหรับหมอนะหมอว่ายอดขายเหมือนคนไข้เนี่ยเพิ่มขึ้น ขนาดว่าตอนทุกคนคิดว่าตอนโควิดอ่ะทุกอย่างจะ drop แต่คลินิกหมอไม่ drop คูณ3ไม่หยุดไม่หยุดค่ะ ทุกอย่างพัฒนาการไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ฟิลเลอร์ก็มีการ adapt ตัวเอง ปรับตัวพัฒนาให้มันเหมาะกับผิว แล้วก็สร้างความละมุนให้ผิวเยอะขึ้นโบท็อกก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆหมอว่ารูปลักษณ์ที่เราเห็น first impression ทุกคนให้ความสำคัญอยู่แล้ว เหมือนตัวหมอเองเรายังฉีดเลย แล้วทำไมคนไข้ถึงจะไม่ฉีด เพราะเราเป็นหมอเรายืนยันได้ว่าเราฉีดแล้วมันดีมันปลอดภัยมันมีคุณภาพ อันนี้คือจุดขายเลยค่ะ ฝากก็ยินดีนะคะ ใครอยากลงไปใช้บริการก็ลงไปเลยที่เบลล่าแคร์คลินิกนครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยถนนพัฒนาการคูขวางนะคะ ฉีดโดยหมอคนเดียวไม่มีหมอคนอื่น ผลิตภัณฑ์คือยืนยันได้เลย เราสั่งตรงจากบริษัทไม่มีสอดไส้แน่นอนนะคะ confirm ด้วยคุณภาพแล้วก็ ฮูเจลหรือว่าโบท็อกหรือว่าฟิลเลอร์ฟอเร่หรืออะไรก็ตามทุกตัว ถ้าไม่ลงหน้าหมอก่อนไม่ลงหน้าคนไข้เด็ดขาด ลงไปที่เบลล่าแคร์ by ดรนพวรรณจะเป็นเพจเลยค่ะ เป็นเพจแล้วก็กด search แล้วก็จะขึ้นเลยนะคะ หมอจะตอบเองเกือบทุกคำถาม ใช่มีหมอคนเดียวเลยค่ะ ไม่มีหมอคนอื่น เพราะว่าเวลาคนไข้มาเขาก็ถามหาแต่หมอนก เรา ก็ต้องดูแลเขาเอง
ก็สวัสดีครับ หมอเจมส์นะครับฟลอริดาคลินิก แล้วก็รีจูเวบิวตี้เพล็กซ์คลินิกนะครับ แล้วก็สถาบันซับอะคาเดมี่นะครับ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะครับ ครบรอบ 11 ปีของบริษัท BONSONG นะครับ แล้วก็ มาดูสินค้า เพราะวันนี้จะเป็นงาน Grand Opening ของตัวฟิลเลอร์ตัวใหม่ของบริษัทที่ชื่อว่า Flore นะครับ แล้วก็มี Innovation แล้วก็มีนวัตกรรมสินค้าเกี่ยวกับความสวยความงามมากมายนะครับในงานวันนี้ และที่สำคัญคือบรรยากาศในงานนะครับ เต็มไปด้วยความอุ่นหนาฝาคั่งนะครับ แล้วก็แน่นเอียดไปด้วยเรื่องของคุณภาพ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็มีคุณหมอสวยๆ งามๆนะครับ คุณหมอหล่อๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็รู้สึกมั่นใจในผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับความอลังการของงานวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าแล้วก็คนไข้ทุกท่านนะครับที่ ติดตามหมอนะครับ แล้วก็ช่องทางต่างๆที่เป็นเพจทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับของทางฟลอริดาคลินิกแล้วก็ทาง Rejuve Beautyplex คลินิกนะครับ ก็ถ้าไม่มีลูกค้านะครับก็และไม่มีคนไข้ที่ให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับ ก็จะไม่มีวันนี้ของหมอเจมส์นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็หมอก็จะพยายามเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับ แล้วก็ สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ดีนะครับ แล้วก็แนวทางใหม่ๆในการที่จะดูแลเรื่องความสวยความงามให้กับลูกค้าแล้วก็คนไข้ทุกคนต่อไปนะครับ